ไม่ขึ้นปลูกพร้อมกันวันเดียวกัน ทำไม
เอียงผิดองศาป่ะ
ไม่น่าใช่ ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่า เง่าที่ขุดมาเป็นเง่าที่
เง่ามันแก่เกินไปเหรอ แก่เกิน
แก่เกินไป
อืม
เหมือนกับผู้หญิงที่อายุมากติดลูกยาก แต่นั้นก็คือวัยเจริญพันธุ์ นะครับ
เปรย ช่างเปรียบเปรย
อ้าว เนี่ย อันนี้ก็คือ มันจะเอียงอยู่อย่างนี้ ผมตัดออกเห็นไหมเนี่ย ตอนปลูกใหม่ๆ ตัดออก ใช่ไหมเพราะจะครบปีก็เอาแต่พออันนี้เขาเรียกว่ากระโดงมันหน่อกระโดง
อืม
หน่อแรก หน่อแรกที่ออกจาก เง่า แต่พอถึงเดือนมีนาหน้าอันนี้ต้องเอาออก
แล้วแล้วหน่อแรกนี่ต้องเอาออกตอนไหนครับหน่อแรกที่เอามาปลูกตอน
ก็ก็ก็มีนานี้ไง
ปีหนึ่ง
เขาปี
อ๋อ
ถ้าไม่เอาออกเป็นไงครับ
ก็มันเดินสะดุดไง มันเกะกะ
มันเลยจะโอเค
แต่ว่าที่ที่เก็บมันไว้ตอนตอนแรกอะนะในหนึ่งปีเก็บไว้เพราะมันมีใบมีใบใบตัวนี้มันจะคลุมหญ้าไม่ให้ขึ้น
อืม
นะครับก็แค่นั้นผมเป็นคนขี้เกียจ นะครับ ไม่ต้องถากรุ่น นะครับง่าย มันเกะกะ
โอเค
ขอเบียร์สามขวดเย็นๆครับ